สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาดู ช่างต่อครับ จัดบังฝุ่นให้เจ้า8น็อตนะทุกคนนี่ ทรงตรอครับผม <laughs> ใช่ไหมช่างต่อ ทรงตรอนะครับผม นี่ กำลังจะเริ่มเอาทรงนี้เลยครับเอาปล่อยตรงๆแล้วก็ลากยาวๆแบบนี้นะครับ
รอลากดินครับ
<laughs> รอลากดินครับนี่ ทรงอย่างแบดเลยครับ ผมบอกแล้วว่าน็อตมันเยอะ ช่างต่อจัดให้จับน็อต ว้า ถี่ยิบเลยครับ นี่ ไม่ธรรมดานะทุกคน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราดูว่าถ้ายืดเขาทรงแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะ ด้านข้างก็นิดหน่อยครับเดี๋ยว กงไหม กงหรือเปล่า ยกลงมาครับ น่าจะตัดครับไม่ตัดก็เจาะแล้วครับทุกคน <laughs>
ตั้งจริง
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่นะครับ
แต่บางทีมันมีอยู่ที่ ตัดจริง
ตัดจริงๆครับ ไม่ธรรมดาครับ ทรงนี้เอาเรื่องนะทุกคน ทรงเอาเรื่องนะครับก็ได้ กระทะ ได้กระทะอลูมิเนียมมาด้วยครับนี่ มาให้ช่างต่อปัดให้ครับก็ จะใส่กันนี่แหละครับนี่เป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับก็เป็น8น็อตนะครับ 19.5 นะครับนะ8น็อต 19.5 จะถอดใบนี้ออกเพราะว่ามันไม่สวยครับ เป็นกระทะเหล็กนะครับไม่สวยนะครับก็ ถอดออกครับ ใส่ใบนี้แบบนี้แทน นะครับ ยางก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่รีวิวไปครับก็เลกเกอร์ตัวกระบะนี้เสร็จมาแล้วนะครับ เหลือแค่ปั่นเดี๋ยวรอปั่นพร้อมหัวเลยหัวก็ทำสีเสร็จแล้วเหลือแค่ประกอบนะครับก็ ช่างบอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวจัดทรงบังฝุ่นก่อนจะได้ไปซื้อของมาครับแล้วก็จะประกอบทีเดียวเลยนะครับ โดยรวมก็คือสีเสร็จมาแล้วนะครับตอนนี้ กำลังเริ่มไล่ประกอบกันเข้าไปครับ จัดกัน3คนครับวันนี้ฝนก็ตกจน น้ำท่วมเลยแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ธรรมดาครับเนี่ย ฝนตกแฉะครับ
แล้วก็ดู
ลายไหนเป็นลายไหน เอา ดูสดๆไปพร้อมกันเลยครับตอนนี้ ก็ไม่ได้เอายื่นเยอะนะครับยื่นแค่ ประมาณ10 เซนครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็กระแสมาแรงครับบังฝุ่นแล้วก็สติกเกอร์นะครับก็ เราก็ทำตาม กฎเขาไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแหกอีกนะทุกคนนะ ผมยิ่งจะชอบแหกด้วยครับ ก็เลยเอาพอสมควรพอเหมาะนะครับ พอให้มันเป็นทรงนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเข้าทรงไหมเข้าตำราหรือเปล่านะครับ ขึ้นทรงครับตอนนี้ ช่างต่อเริ่มขึ้นทรงให้แล้วครับ เจาะครับ
ตกลงให้ไปข้างบนนะ ตกข้างบน ก็ออกแบบนี้ เหรียญวางกระตุก เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวที่ เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยว
นี่ครับ
ตัวดำๆ ใช่
สุดจัดครับนี่ ทรงบ้านบ้านครับ บ้านโคกสว่างนะทุกคน <laughs> ว่าแต่น็อต <laughs> จับหินเนาะ <laughs> ขันตั้งนานไม่เข้าคิดว่าน็อตโน้ไม่ไหวเลยนี่ พี่น้องเอ้ย ทรงอย่างแบดเลยครับ
ตกไปแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ตามมาดิ
ไม่ใช่ใส่ง่ายๆนะทุกคนนะ ถ้าสมัยก่อนนะโอ้ผมจะยื่นตรงนี้ครับนี่ประมาณ40 เซนนั่นเลยครับ ออกมาเสมอตัวช่างต่อเนี่ยครับแล้วก็กวาดให้หมดเลยครับทีนี้ ไม่เน้นโหดนะครับเน้นทรงตรอนะครับตอนนี้ เพราะว่า เดี๋ยวจะ ได้งานนะครับเดี๋ยวปลาเราได้งานครับ ตึงๆก็อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีเหล็กทับอยู่ นี่ เอาขนาดนี้ไหมทุกคน เรียบร้อยครับหนึ่งข้างทุกคน นี่ ประมาณนี้แหละ นี่ครับเป็นไงครับ เป็นไงครับพี่น้อง ชักต่อลองหักลงสิ พับได้ไหมม้วนลงอ่ะ ลองม้วนลงหน่อยดิ เอาสักเท่าเสมอไอ้ ล้างหน้าสีไม่ต่ำเกินเอาขึ้นอีก สูสีเนี่ย ต่ำไปไหม เนาะ เอาขนาดนี้แหละก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาสักเข้าขนาดนี้ก่อน สวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่างลองเอาไฟท้ายมาวางให้ผมหน่อย อย่างสุดเลยครับทุกคนแจ๋วเลย นะครับนี่ ขวาก็ได้ซ้ายก็ดี <laughs> นี่แหละ ถูกแล้ว ก็เน้นใช้งานนะครับไม่เน้นซิ่งครับคันนี้ เน้นใช้งานนะครับ เอานี่เป็นไงทุกคน ใส่ไฟท้ายไปแล้วก็ เอานั่นออกเลยครับ หล่อได้เรื่องเลยครับนี่ หล่อได้เรื่องเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ สุดจัดครับเอ้าทรงนี้ FC มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับถูกใจหรือเปล่าครับก็ ติชมกันได้ครับแต่อย่าด่าผมนะครับ เดี๋ยวต้องลำลาท่านไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ